ครับ สวัสดีครับ ผมนายกิตติศักดิ์เข้าครอง วันนี้ผมได้เอาภาพพิมพ์ใหญ่สุโขทัย ปลูกเสกโดยท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีวัดระฆัง นะครับ ปลูกเสกในปีพศสองพันสามร้อยเก้าสิบนะครับ ในสมัย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม พระนี้เป็นพระยุคต้นนะครับ เป็นแม่พิมพ์ชาวบ้านนะครับ เป็นบล็อกแม่พิมพ์ชาวบ้านนะครับส่วนผสมของมีข้าวสุก มีกล้วยนะครับ มีกล้วย แล้วก็มี ปูน ปูนหินภูเขานะครับ นะครับ ปูนหินภูเขา แล้วก็มีน้ำอ้อยเคี่ยว คือส่วนผสมน้ำผึ้ง ส่วนผสมน้ำผึ้งนะครับ แล้วก็มีแร่ธาตุกายสิทธิ์นะครับ แล้วก็มีผงพุทธคุณของท่านนะครับ แล้วก็มีน้ำว่านนะครับ น้ำว่าน แล้วก็มีผงเกสรนะครับ แล้วที่ส่วนผสมที่ อ่า ที่ หาดูชมยากครับ ก็คือมี อ่า หินดิน เป็นดินศักดิ์สิทธิ์ หินดินศักดิ์สิทธิ์คือดินศิลาธิคุณนะครับ เป็นดินศิลาธิคุณ เป็นดินศิลาคุณที่เป็นสมัยก่อนเอามารักษาโรคกันนะครับ นะครับ เป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ อ่า ผสมด้วยน้ำอ้อยเคี่ยวนะครับ น้ำ น้ำอ้อยเคี่ยวน้ำผึ้ง แล้วก็มา คลุกด้วยผงแป้งกระเจี๊ยบจันทร์ด้วยนะครับ นะครับ นะครับ เป็นพระที่มีพุทธคุณแรงนะครับ น้อยคนที่จะเห็นนะครับ แล้วเป็นพิมพ์โบราณนะครับ พิมพ์นี้ก็เป็นพิมพ์พิมพ์ใหญ่สุโขทัยเกศสะบัดนะครับ เกศทะลุซุ้มนะครับ เกศทะลุซุ้ม แล้วก็ต่อมาในยุคใหม่ยุคต่อมาก็ได้มีการเอาเป็นตัวเป็นเป็นต้นแบบนะครับ เอามาแกะ พิมพ์ ต่อยอดเป็นพระพิมพ์สุโขทัยออกมาสวยงามนะครับนะครับ นี่คือพิมพ์ต้นแบบยุคแรกๆนะครับ สวยงามครับ เดี๋ยวผมจะลงขยายให้ดูนะครับ เป็นเนื้อมวลสารพุทธคุณนะครับ เนื้อหนุบนุ่ม เนื้อเข้าสู่เนื้อธัญพืชนะครับ เนื้อว่านนะครับนะครับ ดูครับ สวยงามครับ ดูครับ ดูครับ เนี่ยคือเป็นพระ สมเด็จวัดระฆังนะครับ เป็นพระยุคต้นของท่านนะครับ สมัยท่านยังดำรงตำแหน่งเป็น พระครูราชปัญญาภรณ์นะครับ ในสมัยนั้นนะครับ สมัยอยู่สมัยรัชกาลที่สามนะครับ พระครูราชปัญญาภรณ์นะครับ สมัยนั้นท่านยัง ยังไม่ และต่อมาท่านก็มาสร้างพระยุคยุคนี้ครับ บรรจุกุไว้เจดีย์สามองค์ข้างประธานยิ้มรับฟ้านะครับ อุโบสถประธานยิ้มรับฟ้า แล้วก็แล้วก่อนแรกๆคือสร้างบรรจุกุไว้ที่อ่า ไอ เจดีย์พระปางนะครับ อยู่หน้าวัดระฆังข้างแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ แล้วก็ต่อมาแล้วก็ได้ล่มสลายลงไปนะครับ นะครับ เป็นพระยุคแรกๆนะครับ ยุคแรกๆนะครับ เป็นพระที่สวยงามนะครับ เป็นพุทธคุณแรง ในสมัยนั้นท่านก็ยังไม่ได้ยังไม่ ขอต่อมาท่านก็ได้ หลบเลี่ยงนะครับไปธุดงค์ไปเข้าป่าไปเรียนรู้กับครูบาอาจารย์มา ยี่สิบ กว่าปีนะครับแล้วก็ได้ไป ล้านนาล้านช้างไปประเทศเขมรนะครับนะครับแล้วก็ไปเรียนวิชากับหลวงตาแสงนะครับต่อมาท่านก็ได้กลับมานะครับที่ปีพศสองพันสามร้อยเก้าสิบก็ได้มามีวันสำคัญของ เป็นวันสำคัญท่านได้เลยมามันมันมาสร้างพระบรรจุกุไว้นะครับบรรจุกุไว้ เพื่อให้เผยแผ่พุทธศาสนาถึง ห้าพัน ปีนะครับคือแล้วก็ไว้แจกนะด้วยนะครับก็คือคือสร้างบรรจุกุไว้เจดีย์พระปางกับเจดีย์อ่าแล้วก็ของเจ้าฟ้าเจ้านายก็เจดีย์ สามองค์ข้างประธานข้างอุโบสถประธานยิ้มรับฟ้านะครับคือข้างบรรจุไว้ในพระเจดีย์สามองค์ข้างอุพระอุโบสถพระประธานยิ้มรับฟ้านะครับบางทีก็พูดไม่ไม่ทัดไม่ครับขอขอขมาโทษนะครับนะครับคือเป็นพระที่หาชมยากครับนะครับคือสมัยนั้นท่านแล้วต่อมาท่านก็กลับเอาหลบ ไปอีกครับไปอยู่ในป่าครับไปเดินธุดงค์ไปเรียนรู้วิไป หาครูบาอาจารย์ท่านอีกนะครับนะครับกับ แล้วก็ไปเรียนวิชากับ หลวงหลวงปู่ใหญ่นะครับอยู่ในป่านะครับนะครับแล้วต่อมานู่นแหละคือในปีพศสองพันสามร้อยเก้าสิบห้าท่านถึงได้กลับมานะครับกลับมาก็ได้ได้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ สี่ก็ได้ถึงโปรดเกล้าให้เลื่อนสมณศักดิ์ให้เป็นพระธรรมกิติโสพลนะครับแล้วก็ให้ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าวาดวัดบางหว้าใหญ่นะครับอีกนะครับแล้วต่อมาก็ปีพศสองพันสามร้อยเก้าสิบ เจ็ดนะครับในสมัยรัชกาลที่สี่ก็เลื่อนสมณศักดิ์ให้เป็นพระเทพกวีศรีวิสุทธินายกนะครับแล้วต่อมาในปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดนะครับก็เลื่อนสมณศักดิ์เป็น สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีวรคังนะครับคือเจ้าพระคุณนะครับนะครับ นะครับก็คือนี่แหละครับคือพระยุคแรกๆของท่านจะเป็นลักษณะนี้เป็นแม่พิมพ์ชาวบ้านนะครับเป็นแล้วพระยุคยุคนี้ท่านมีส่วนท่านมีส่วนร่วมได้ทำได้แกะแม่พิมพ์ได้มีส่วนร่วมได้ทุกอย่างนะครับได้เอามวลสารมาทำเพราะท่านเป็นพระที่ไม่ได้ถือตัวนะครับเผลอท่านไม่ได้พระเป็นพระที่แบบสมัยก่อนพระโบราณนะครับต้องเข้าใจเขาจะเป็นแบบไหนครับเขาทำแล้วก็ทำด้วยมือได้ตั้งใจนึกนะครับสมัยก่อนนะครับนี่คือเป็นพระที่มีพุทธคุณนะครับนะครับ นะครับบางองค์บางบางองค์บางพิมพ์ก็มีเกศาของท่านด้วยนะครับแล้วบางองค์ก็มีเส้นผงวิเศษนะครับนี่ครับนี่คือเป็นเม็ด ดินวิเศษของท่านนะครับ นี่ครับพระเนื้อข้าวสุกเนื้อกล้วยนะครับเนื้อกล้วยเนื้อข้าวสุกเนื้อปูนหินภูเขานะครับเนื้อเกสรผสมเนื้อว่านนะครับแล้วผงพุทธคุณครับนี่ครับแล้วก็ผสมด้วยน้ำอ้อยเคี่ยวน้ำผึ้งนะครับนี่ครับเป็นพระที่มีส่วนผสมของหลักธรรมชาตินะครับนะครับแล้วก็มีส่วนผสมแร่ธาตุกายสิทธิ์ผงพุทธคุณคือแล้วก็มีพวกดินดินศิลาธิคุณดินศักดิ์สิทธิ์นะครับดูครับนี่ครับดินศักดิ์สิทธิ์ที่เขาหากันครับนี่แหละครับ เป็นดินที่มีพุทธคุณนะครับที่ท่านได้ผสมไว้กับพระสุนคัง และบางองค์ก็จะมีเส้นเกศาของท่านนะครับนะครับแล้วมีผงวิเศษดาวกระจายอะไรพวกนี้ครับเป็นของที่หาชมยากนะครับแล้วพระชุดนี้ท่านมีส่วนร่วมนะครับเป็นผู้ทำส่วนผสมมีในมีการนั่งได้ทำด้วยกันกับลูกศิษย์ลูกหากับ ญาติโยมนะครับได้ร่วมกันนะครับนะครับนะครับ สวยงามครับมีพุทธคุณแรงนะครับนะครับ นี่ครับมี นะครับบางองค์ก็มี เดี๋ยวต่อไปผมจะเอาพวกองค์ที่มีเกศาอะไรพวกนี้เคยเอาลงให้ดูแล้วครับแต่จะลงอีกครับพิมพ์มีหลายๆพิมพ์นะครับแต่ไม่มีเยอะนะครับมีพิมพ์ไม่กี่องค์นะครับก็เอาลงไว้ต่อไปแล้วก็เอาไว้เข้าในพิพิธภัณฑ์เป็นศูนย์เรียนรู้ต่อไปจะได้รู้นะครับว่าท่านได้สร้างพระแบบไหนไว้กันนะครับ คือเนื้อจะหนุบนุ่มนะครับเห็นไหมครับมีข้างหลังเนี่ยจะมี คลุกด้วยผงแป้งกระเจี๊ยจันนะครับดูครับนี่ เดี๋ยวจะมีนะครับให้ดูครับ แป้งกระเจี๊ยจันในพวกนี้ครับเนี่ยนี่ครับ ผงแป้งกระเจี๊ยจันเป็นแบบนี้นะครับนี่ครับนี่ครับ เนี่ยผงแป้งกระเจี๊ยจันนะครับพวกนี้ครับอันนี้เป็นดินศิลาที่คุณดินศักดิ์สิทธิ์ของท่านมีหลายสีนะครับดินศิลาที่คุณมีหลายสีครับแล้วคลุกด้วยผงแป้งกระเจี๊ยจันนะครับในผงแป้งกระเจี๊ยจันนะครับพวกนี้ครับ นะครับ แล้วข้าวที่ผสมด้วยกล้วยน้ำว้ากล้วยกล้วยน้ำว้ากล้วยข้าวสุกพวกไอ้กับปูนหินภูเขาจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับจะเนื้อจะหยาบๆนะครับนะครับเป็นอย่างนี้ครับนะครับนี่คือเป็นลักษณะนี้แล้วก็น้ำอ้อยเคี่ยวครับเป็นลักษณะนี้ครับนะครับเนี่ยมีค่าน้ำอ้อยเคี่ยวนะครับ นะครับดูไว้นะครับ คือทุกอย่างแล้วก็มีการเหี่ยวหดย่นนะครับยับเนี่ย คือมีความเก่านะครับคือลักษณะธรรมชาตินะครับพระโบราณความแข็งแข็งมากนะครับแต่ดูในกล้องหนุบนุ่มมากนะครับเดี๋ยวดูด้านหลังครับดูครับสวยงามครับ นี่ครับมีนี่ครับเป็นความสวยงามของท่านครับ พันนี้ คือ ท่านก็ผสมด้วย ผงพุทธคุณของท่านครับแล้วก็มี นี่ครับ ผุดออกมาครับจะผุดออกมาของท่านครับจะผุดออกมาครับเพราะเป็นดินศักดิ์สิทธิ์ครับดินศิลาที่คุณจะผุดจะงอกได้ครับพวกนี้ครับนะครับเพราะอยู่ในดินเขาจะดินเขาอยู่ในอยู่ในดินเขาจะแข็งไอ้อยู่อยู่ในดินก็จะนิ่มครับแล้วก็ออกมาดูอากาศก็จะเขาจะแข็งตัวครับเป็นธรรมชาติครับ นะครับสวยงามครับดูครับ นี่ครับ เป็นหลักธรรมชาติของพระสุรคังยุคต้นนะครับนะครับ จะลงขยายให้ดูนะครับ กดติดตามด้วยครับช่วยกดติดตามหน่อยนะครับยอดคนคนดูยังอยู่ยังดูกันดูกันเยอะแต่ว่ายอดติดตาม ไม่ไม่เท่าไหร่นะครับขอถ้าอยากดูอยากอยากดูชมเข้ามาดูชมกันง่ายๆก็คือกดติดตามแล้วก็จะเด้งขึ้นนะครับนะครับนะครับบางท่านก็ คือ แต่ถ้าคนไหนไม่ชอบก็เลื่อนไปดูช่องอื่นนะครับ ชอบดูเหมือนเราดูทีวีครับเราดูช่องสามช่องเจ็ดถ้าไม่ชอบช่องสามเราก็ดูเลื่อนไปดูช่องเจ็ดเหมือนดูนะครับถ้าผมผมลงบรรยายถ้าไม่ไม่ชอบก็เลื่อนไปดูของของคนอื่นนะครับนะครับเราจะไม่มีเวรมีกรรมต่อกันครับเพราะที่นี่ลงเราไม่ได้มีได้เสียกับท่านครับเราลงเพื่อเผยแผ่นะครับนะครับ นะครับที่นี่ไม่มีการจะโทรมาซื้อเรายังไม่ขายเลยครับแต่ว่าผู้ใดที่ต้องการอยากอยากได้จริงๆก็มา มาดูหน้างานมาซื้อเหล็กซื้ออุปกรณ์มากองให้ผมครับซื้อเหล็กเซ็นชื่อภรรยามาเซ็นร่วมกันซื้อปูนกี่คันซื้อเหล็กตามที่ผมอยากได้นะครับผมก็ต้องซื้อแล้วผมจะแบ่งให้ครับนะครับในตามจำนวนนะครับนะครับที่นี่ไม่มีราคาครับ ผมจะสร้างตรงไหนคุณก็ต้องมาซื้อตรงนั้นนะครับซื้ออุปกรณ์ตรงนั้นจุดตรงนั้นคุณก็จะได้ไปคุณจะได้แบบไหนคุณบอกมาถ้าผมให้ได้ก็ให้นะครับแต่ถ้าโทรมาซื้อเป็นองค์ไม่มีครับไม่มี นะครับเพราะเราไม่มีนโยบายการซื้อขายเพราะที่นี่เราไม่มีเยอะนะครับส่วนที่มีห้าองค์นี้จะแบ่งไปองค์นึงนี่ครับอย่างมีสิบองค์แล้วแบ่งองค์นึงนี่ครับเพราะพระที่นี่เราได้ผ่านการประกวดมาหมดนะครับใบรับรองมีหมดนะครับแล้วก็ลงด้วยหลักฐานอ้างอิงหลักธรรมชาติมีประวัติศาสตร์บันทึกนะครับนะครับไม่ใช่พระได้มาก็ อย่างงุ่นอย่างนี้นะครับแต่นี้เรามีใบรับรองมีการประกวดนะครับ จะลงขยายให้ดูเนื้อให้ดูนะครับ ครับจะลงขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ ให้ดูนะครับ นี่ครับอันนี้จะปีเป็นเนื้อข้าวสุกกล้วยนะครับแล้วก็ปูนหินภูเขานะครับแล้วก็มีน้ำอ้อยเคี่ยวน้ำผึ้งเป็นส่วนผสมนะครับแล้วก็จะมีแร่ธาตุกายสิทธิ์นะครับนี่ครับมีพวกเหล็กไหลเงินยวงเหล็กไหลนี่ครับเป็นแร่ธาตุที่ ที่มีมีค่ามีราคานะครับแล้วมีพุทธคุณแรงนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับเศษเล็กๆนี่ครับเห็นไหมครับขึ้นมาเห็นเลยครับเห็นไหมครับ สวยงามครับสโคปให้ดูก็ได้ครับ นี่ครับ น่าจะเป็นเหล็กไหลเงินยวงนะครับลักษณะแบบนี้ครับ นะครับขาวๆครับไหมครับ วาบมีวาวนะครับ แต่ท้ายกายสิทธิ์ของท่านนะครับนะครับ แล้วก็พระก็จะเป็นเนื้อหยาบๆจะมีส่วนคือจะมีเม็ดส่วนเม็ดทรายพวกนี้ครับนะครับเป็นลักษณะธรรมชาติจะขึ้นแตกต่างจากปูนเปลือกหอยนะครับจะไม่เหมือนกันนะครับนี่คือเป็นพระยุคต้นนะครับแล้วจะมีเหลืองๆพวกนี้ครับเป็นพวกน้ำผึ้งพวกน้ำอ้อยเคี่ยวนะครับมีน้ำว่านนะครับเป็นส่วนผสมนะครับจะขึ้นแตกต่างเนื้อจะหนึบนุ่มครับหนึบนุ่มนะครับ นี่ครับหนึบนุ่มนะครับดูครับทีนี้เราก็จะมาดูนะครับดูเนื้อนะครับนี่นี่คือดินดินศักดิ์สิทธิ์ของท่านครับนี่คือเป็นดินศักดิ์สิทธิ์นะครับ นะครับดินศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเป็นก้อนนะครับอย่างนี้ครับก้อนดิน ท่านบอกดินศิลาธิคุณดินศักดิ์สิทธิ์นะครับนี่ครับเห็นไหมครับมีหลายสีนะครับเห็นไหมครับเป็นดินศักดิ์สิทธิ์เขาบอกว่าสมัยก่อนรักษาโรคได้ครับนี่ครับนี่ครับ เป็นของแท้จะเป็นอย่างนี้ครับดูไว้นะครับ เนื้อจะเป็นแล้วขึ้นแคลไซต์เป็นเครื่องเขาจะนุ่มนะครับเขาจะถ้าอยู่ในดินเขาจะนิ่มถ้าเอาอยู่บนอากาศเขาจะแข็งนะครับแข็งตัวครับมีหลายสีนะครับเห็นไหมครับ เป็นหลายสีนะครับดูครับพวกดินศักดิ์สิทธิ์นะครับพวกนี้ครับ ท่านผสมไว้ครับสมัยก่อนนะครับที่ว่าท่านไปเข้าป่าเดินธุดงค์ไป เรียนรู้ครูบาอาจารย์อาจารย์ใหญ่ในป่านะครับแล้วก็ไป กับหลวงตาแสงนะครับไปที่วัด ที่ลพบุรีนะครับแล้วก็ไปหาครูบาอาจารย์ของท่านครับคือเรียนรู้การสร้างพระนะครับเรื่องเวทมนต์นะครับท่านก็ได้มาท่านก็เจอดินเจอของศักดิ์สิทธิ์ท่านก็รู้ท่านก็เก็บมานะครับในส่วนผสมพระยุคต้นๆจะมีของแปลกๆเยอะครับนะครับดูครับ มีดินศักดิ์สิทธิ์มีมีมีทองด้วยครับเห็นไหมครับนี่ครับมีทองด้วยครับนี่ครับนี่ครับ นี่ครับแวบนะครับ นี่ครับเนี่ยโบราณครับจะมีของแบบคือจะสวยครับแล้วจะหนุ่มนุ่มมีอะไรของแบบที่เราไม่เคยเห็นนะครับจะสวยงามมากครับคือพระยุคต้นนี่คือคือท่านได้บรรจงแล้วท่านร้อนวิชาครับเพราะท่านกลับมาเนี่ยปีสองสามเก้าศูนย์เนี่ยท่านไปอยู่ในป่านานครับยี่สิบกว่าปียี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ดปีนะครับท่านกลับมาวันปีสองสามเก้าศูนย์เนี่ยท่านได้ ให้มีคนไปตามท่านมาครับแล้วก็ให้มาสร้างพระนะครับคือให้มาสร้างพระบรรจุกรุนะครับแล้วก็ให้กับเจ้าฟ้าเจ้านายนะครับคือมีการสร้างพระคือบรรจุกรุไว้ที่อ่า เจดีย์พระปางและเจดีย์สามองค์ข้างอุโบสถพระประธานยิ้มและฟ้านะครับนะครับพระชุดนี้จะเป็นพระที่เปรียบสุดยอดครับสุดยอดของของท่านครับเพราะท่านมีมีส่วนร่วมได้เป็นบางพิมพ์ท่านเป็นคนแกะแม่พิมพ์เองนะครับแล้วก็ปั้นเองนะครับแล้วก็ ปลุกเสกเดี่ยวเองนะครับแช่น้ำมนต์เองนะครับแล้วก็บรรจุกุนะครับนะครับนะครับมีหลายๆหลายหลายเพลาหลายเพลาของท่านที่ท่านได้ได้ได้ทำบางบางบางวาระของท่านนะครับแล้วก็ท่านก็ทำไปเรื่อยๆนะครับก็สร้างจนครบหนึ่งธรรมขันธ์ แปดหมื่นสี่พัน องค์นะครับนะครับแล้วมีพุทธพิมพ์มีพุทธจารึกไว้เยอะนะครับมีหลายพิมพ์มากนะครับพิมพ์พิมพ์ชาวบ้านแล้วชาวบ้านก็สมัยนั้นก็ว่างเว้นก็ออกมาช่วยท่านครับแกะแม่พิมพ์กันนะครับนะครับมีหลายๆท่านครับมีชื่อนะครับมีช่างหล่อช่างอะไรครับมีช่างเทศช่างหลายๆครับพิมพ์ชาวบ้านมีมากันเยอะครับมาครับไม่ใช่มีแต่ในในตำราเขียนไว้นะครับมีมากมายครับมีมีทั้งพระด้วยครับเป็นผู้แกะแม่พิมพ์ครับมีทั้งท่านท่านท่าน ท่านเจ้าคุณก็ได้แกะแม่พิมพ์ด้วยครับบางพิมพ์นะครับนะครับ พอยุคนั้นท่าน แต่พอท่านสร้างเสร็จบรรจุเสร็จท่านก็ อ่า ออกจากวัดอีกครับเดินธุดงค์เข้าป่าอีกครับไม่รับตำแหน่งอะไรครับเพราะในสมัยนั้นยุคสมัยสมัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามในยุคสมัยนั้นครับนะครับ นี่คือพระยุคแรกๆของท่านครับดูไว้ครับ สวยงามครับสวยงามมากครับดูครับ ดูครับผุพรุนหมดแล้วครับนี่ครับ เป็นของศักดิ์สิทธิ์นะครับ ท่านสร้างไว้เนี่ยครับถือเป็นลายเส้นของลายเส้นแม่พิมพ์บล็อกของแม่พิมพ์ของชาวบ้านครับเป็นทิ้งลายเส้นไว้แล้วก็เป็นมวลสารของท่านที่มีส่วนร่วมในในการสร้างนะครับ ผู้ใดมีไว้ก็มีความจงรักภักดีต่อชาติศาสนามหากษัตริย์แล้วก็มี เป็นบุคคลที่ไม่ละเมิดสิทธิผู้อื่นแล้วก็หมั่นเพียรอาราธนาศีลสวดมนต์เป็นคนพุทธต้องสวดมนต์อรหังอิติปิโสได้นะครับแล้วก็สวดคาถาชินชรถ้าไม่ได้ก็หนังสือมากลางครับนะครับถ้าไม่มีหนังสือก็มาเอาที่ผมก็ได้ครับตอนนี้ก็มีหลายๆเล่มครับก็มาเอาหนังสืออรหังสวดอิติปิโสที่ไหนก็มีครับเดี๋ยวนี้มีหมดนะครับนะครับสวดแล้วก็สวดคาถาชินบัญชรนะครับดูความดูความธรรมชาติของพระที่ผสมด้วยกล้วยน้ำว้าข้าวสุกนะครับแล้วก็ปูนหินภูเขาเป็นลักษณะนี้ครับดูครับดูไว้ก็เป็นลักษณะนี้นะครับ นะครับเป็นธรรมชาติครับเป็นธรรมชาตินะครับโบราณนะครับเป็นลักษณะนี้ครับ เนื้อจะสวยหนึบนุ่มครับดูครับเนื้อจะนุ่มเหมือนขนมเลยครับดูครับเหมือนขนมนะครับดูครับ เนื้อท่านเหมือนขนมสวยงามครับดูครับเนื้อจะสว่างครับพระโบราณเขามีผสมด้วยน้ำว่านน้ำอ้อยน้ำผึ้งนะครับดูครับน่ากินครับสวยครับดูครับนี่ครับ เดี๋ยวพระสมัยนี้ทำไม่ได้ครับดูครับส่วนผสมอย่างนี้ดูครับดูมวลสารธาตุ ดินศักดิ์สิทธิ์ของท่านครับดูครับ นี่ครับ ดินศักดิ์สิทธิ์ครับเดี๋ยวจะดู ด้านหลังนะครับดูด้านหลังนะครับดูไว้ครับ ดูไว้จะได้เป็นกันครับพระพวกนี้ไปอยู่ตกมือใครเขาก็ไม่รู้นะครับบางคนมีก็ไม่รู้นะครับบางครั้งผมก็ไปเดินตลาดเปิดท้ายที่เขาขายพระที่วางวางวางผมก็ยังได้ครับองค์สององค์เพราะผมมีตัวอย่างนะครับเพราะเขาไม่รู้จักหรอกครับไม่รู้ครับเพราะเขาไปเขาความคิดของเขาอะที่เขามีอย่างเดียวว่าต้องคิดหาพิมพ์ที่เขาลงหนังสือไว้ที่เขาโปรโมทไว้เป็นแมงเม่าวิ่งออกเข้ากองไฟอย่างเดียวคือต้องหาพิมพ์นั้นเอาไปขายสุดแล้วก็ไม่ ซื้อกันยังเยอะแยะก็ไม่เคยขายได้กันครับเห็นไหมครับบางคน เก็บพระซื้อพระกันเต็มไปหมดนะครับ ก็เอาไปขายให้เขาเขาก็ไม่เขาก็ไปซื้อก็บอกผิดพิมพ์ผิดอะไรไม่ไม่ใช่พระเขาไงครับนะครับนะครับคือพระแท้ๆนะครับอยู่ลองยังหลงอีกเยอะแยะครับอีกเยอะแยะครับนะครับครับดูไว้ครับ อยู่ที่มีคุณวาสนาเพราะว่าผมมีตำผมมีตำราแล้วผมก็มีมีของมีของแท้ที่ที่เทียบเคียงครับแล้วผมเห็นผมก็ถ้าผมเจอผมก็เอาอีกครับนะครับแต่เป็นบุญของผมครับองค์สององค์แต่นี้เริ่มไม่ค่อยมีแล้วครับไม่ค่อยเห็นแล้วครับนะครับ ไม่ค่อยเห็นแล้วครับ เพราะเรามีของของของเทียบเคียงครับของแท้ครับเรามีของเทียบเคียงดูมีทองคำครับ มีเศษทองคำด้วยครับเห็นไหมครับพระโบราณแต่ก่อนเขาจะมีเศษทองคำด้วยครับเห็นไหมครับ เป็นหลักธรรมชาติครับมีเศษทองคำไหมครับ เศษทองคำ นี่ครับ แต่ต้องเล็กมากครับเล็กมากไม่เหมือนเหล็กไหลพวกเหล็กไหลผงไฟดำเนี่ยจะเม็ดเม็ดใหญ่ๆนะครับ นะครับ นี่ครับนี่เขางอกออกมาครับนี่นี่เขางอกออกมาครับดูครับเขางอกมาครับดูครับ เห็นไหมครับในการงอกออกมาครับนี่ครับเห็นไหมครับดูไว้ครับ การเวลาครับการงอกออกมาครับดูไหมครับ งอกผุดออกมาเป็นอย่างนี้นะครับนะครับจะได้เข้าใจกันนะครับนี่งอกผุดออกมาตามภาพสมเด็จครั้งเห็นไหมครับ นี่คือดินดินดินศักดิ์สิทธิ์ของท่านครับงอกมาครับเห็นไหมครับนี่ครับงอกออกมานะครับถ้าเราไม่สโคปไม่เห็นหรอกครับ คือพระของโบราณก็จะเป็นแบบนี้หมดครับแม้แต่พระสมเด็จคลังยุคปลายก็มีครับบางองค์นะครับนี่ครับจะงอกมาครับคือนี่ครับเป็นอย่างนี้ครับดูไว้ครับนี่คือคือเป็นแม่แบบต้นแบบเราดูพระสองพระให้เห็นแบบนี้ครับงอกอยู่ในพระงอกผุดออกมาครับงอกผุดออกมาอย่างนี้ครับให้เป็นลักษณะอย่างนี้ครับ ผุดออกมาอย่างนี้ครับนี่ผุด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 อย่างนี้ครับนี่ครับนี่คือเป็นพระแท้เป็นลักษณะอย่างนี้ครับนะครับนี่ครับดูไว้ครับ นี่คือวิธีดูพื้นฐานการดูครับถ้าเราไม่สโคปก็ไม่เห็นนะครับนี่เราจะสโคปให้ท่านดูบางจุดนะครับ นี่ครับดูครับดูครับก็เปลี่ยนแปลงนี่ครับพระนี่คือการเหี่ยวหดของพระครับ นี่ครับ ดูไว้ครับ นี่คือพวกหลวงผึ้งครับเป็นพวกน้ำอ้อยเอน้ำผึ้งนะครับเป็นพวกน้ำผึ้งครับ พระรุ่นเก่าๆก็จะเป็นผสมด้วยน้ำผึ้งนะครับ มีเขาใส่ใส่ทั้งใส่ทั้งยวงนะครับใส่ทั้งใส่ทั้งหมดนะครับ นี่ครับเขาจะผุดออกมาครับนี่ครับ ผุดงอกออกมาครับดูไว้ครับดูไว้ครับพระโบราณครับดูไป นี่ครับ นี่ครับพระโบราณครับ เขามีดีเอ็นเอถ้าคนเล่นพระเก่าจะรู้ครับสองปุ๊บพอรู้เลยครับนี่ครับ นี่ครับชอกเหลืองครับ นี่ครับ ดินเหลือง ดินแสงอรุณผสมด้วยครับ ว่านเยอะครับ ครับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะครับ ครับสวัสดีครับ